สวัสดีครับวันนี้อยู่กับช่องMy wasanใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามและก็กดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับ ก่อนอื่นก็ต้องกราบขอบพระคุณทุกๆคนที่ให้การสนับสนุนช่องMy wasanโดยการไม่กดข้ามโฆษณาและช่วยสนับสนุนโดยการสมัครสมาชิกสำหรับคนที่เป็นสมาชิกสามารถดูล่วงหน้าได้3ตอนต่อวันวิธีการสมัครก็ง่ายๆครับกดตรงคำว่าสมัครหรือกดที่ลิงก์ตรงคำอธิบายใต้คลิปได้นะครับสมัครมากันเยอะๆนะครับเราจะได้อยู่ด้วยกันนานๆลงกันแบบต่อเนื่องทุกๆวันจนถึงภาค4ภาค5เลยนะครับ เรามาดูตอนต่อไปกันเลยนะครับมีรูปลักษณ์ที่น่าตกใจปรากฏขึ้นในดวงตาของฟ่านหยูองค์รัชทายาทแห่งจักรวรรดิตะวันจันทราพยายามทำอะไร นำทหารกลุ่มใหญ่มาทำไม ให้ข้าแนะนำท่านอาจารย์ฟ่านหยูนี่คือรัชทายาทแห่งบัลลังก์ของจักรวรรดิตะวันจันทราองค์รัชทายาทซูเทียนหลัน คารวะองค์รัชทายาทฟ่านหยูคงคำนับเบาๆเขาไม่ใช่พลเมืองจากจักรวรรดิตะวันจันทราดังนั้นโดยอาศัยธรรมชาติแล้วเขาจะไม่เป็นทางการเกินไปเมื่อเขาแสดงความเคารพ ซูเทียนหลันยิ้มอย่างอบอุ่นและเป็นมิตรกล่าวว่าไม่ต้องมากพิธีอาจารย์ฟ่านหยูข้าใฝ่ฝันที่จะเยี่ยมชมสถานศึกษาของท่านมานานแล้วแต่น่าเสียดายที่ข้าไม่สามารถไปได้ข้าจะไปเยี่ยมเยียนเป็นการส่วนตัวเมื่อมีโอกาสข้าได้ยินจากท่านผู้นำสาราหงเฉินว่าโครงการแลกเปลี่ยนของสถาบันการศึกษาของท่านเสร็จสิ้นลงแล้วข้าจึงมาที่นี่ในนามของจักรวรรดิตะวันจันทราเพื่อส่งทุกคนกลับไปข้าหวังว่าจักรวรรดิตะวันจันทราและสถาบันการศึกษาของท่านสามารถมีโครงการแลกเปลี่ยนเพิ่มเติมและเราสามารถใช้โปรแกรมเหล่านี้เพื่อปรับปรุงความสัมพันธ์และความสนิทสนมของเราได้ ท่านเมตตาเกินไปแล้วฝ่าบาทเขามาที่นี่เพื่อส่งพวกเรากลับไปงั้นเหรอฟ่านหยูยิ่งประหลาดใจมากขึ้นเมื่อมาถึงจุดนี้พิธีอำลาได้เสร็จสิ้นลงแล้วและเขาไม่ต้องการยุ่งอีกต่อไป ดังนั้นเขาจึงกล่าวว่าขอบคุณฝ่าบาทและขอบคุณท่านผู้นำสาราที่มาส่งพวกเรากลับมันสายแล้วและข้ากำลังจะไปกับนักเรียนของข้าท่านจะเดินทางไปกับเราไหมท่านผู้นำสาราหงเฉินนักเรียนแลกเปลี่ยนจากทั้งสองฝ่ายจะอยู่ที่เมืองใบเมเปิลอีกครั้งเหมือนกับตอนกลับมาและจิงหงเฉินจะเดินทางไปด้วยตัวเองอย่างแน่นอนเพื่อความปลอดภัยของพวกเขาจิงหงเฉินพยักหน้าและพูดว่าข้าจะไปส่งทุกคนไปให้ไกลกว่านี้ขอเวลาครู่หนึ่งอาจารย์ฟ่านหยูข้ามีเรื่องจะบอกองค์รัชทายาท ตกลงฟ่านหยูไม่รู้ว่าจิงหงเฉินกำลังจะทำอะไร และเขาไม่ได้คิดมากเกี่ยวกับเรื่องนี้โครงการแลกเปลี่ยนใช้เวลานานและตอนนี้เสร็จสิ้นลงแล้วในขณะที่เซียวหงเฉินและเหมยหงเฉินยังไม่ได้กลับมาเขาไม่กลัวจิงหงเฉินทำอะไรกับพวกเขา เขารีบพานักเรียนไปข้างหนึ่งทันที ดวงตาของหัวยูเฮาจับจ้องที่จิงหงเฉินและองค์รัชทายาทตลอดเวลามีเพียงเขาเท่านั้นที่สามารถเดาได้คร่าวๆว่าจุดประสงค์ขององค์รัชทายาทในการมาส่งพวกเขาเป็นการส่วนตัวคืออะไร จิงหงเฉินและซูเทียนหลันกระซิบกัน 2-3 ประโยคและจิงหงเฉินดูเหมือนจะรับอะไรบางอย่างจากมือของซูเทียนหลันซูเทียนหลันออกไปในขณะที่องครักษ์พาเขาไปและเขาก็แสดงความอบอุ่นและคิดถึงฟ่านหยูและนักเรียนของโรงเรียนซูไดเคอร์อีกครั้งก่อนที่เขาจะจากไป อย่างน้อยในแง่ของรูปลักษณ์ของเขาผู้คนจะประทับใจกับองค์รัชทายาทนี้ได้อย่างง่ายดาย มานี่หน่อยหัวยูเฮาจิงหงเฉินก้าวไปข้างหน้าและโบกมือไปทางหัวยูเฮาไปเลยหัวยูเฮารู้สึกว่าหัวใจของเขาเต้นผิดจังหวะและเขาก็เหลือบมองฟ่านหยูเพื่อแสดงให้เห็นว่าทุกอย่างเรียบร้อยดีในขณะที่เขาเดินขึ้นไปอย่างรวดเร็วต่อหน้าจิงหงเฉินหัวยูเฮาพูดขึ้นว่าท่านผู้นำ หัวยูเฮาไม่เคยขาดความสุภาพหรือมารยาท มีการแสดงออกที่ซับซ้อนในดวงตาของจิงหงเฉินขณะที่เขาจ้องไปที่เยาวชนที่อยู่ข้างหน้าเขาเขาพูดว่า 50% เหมือนที่เจ้าพูดเกตมังกรเงิน30ชิ้นนี่เป็นขนาดที่ข้าสามารถหาได้มากที่สุดและไม่มีอะไรมากไปกว่านี้อีกแล้วถ้าเจ้าคิดว่าราคาเหมาะสมส่งมอบการออกแบบให้ข้า เขาเอื้อมมือขวาออกไปหาหัวยูเฮาขณะที่เขาพูดมีแหวนพลอยแสงดาวอยู่ตรงกลางฝ่ามือของเขาซึ่งใหญ่กว่าแหวนของเขามากในขณะที่ลวดลายก็ชัดเจนเช่นกันตัวแหวนเองน่าจะมีมูลค่าหลายล้านเหรียญทองคำเนื่องจากหายากหัวยูเฮาไม่ได้ผลักดันขอบเขตของเขาและสวมแหวนบนนิ้วของเขาในขณะที่เขาพูดตกลงเขาแตะสะพานแสงจันทร์24 แห่งในขณะที่เขาพูดและหยิบกล่องเล็กๆขึ้นมาหลังจากนั้นเขาก็มอบให้กับจิงหงเฉิน จิงหงเฉินไม่กล้าที่จะประมาทและรีบเปิดกล่องเพื่อตรวจสอบมีม้วนกระดาษอยู่ข้างในและภาพวาดบนนั้นซับซ้อนและซับซ้อนมากดวงตาของจิงหงเฉินมีพลังและเขาสามารถยืนยันได้แล้วว่านี่เป็นข้อตกลงที่แท้จริงจากการดูเอกสารเพียงครั้งเดียวเนื้อหาของมันทำให้เขารู้สึกถึงความชัดเจนและการตรัสรู้ในทันที ในที่สุดข้าก็ได้ทั้งหัวยูเฮาและจิงหงเฉินมีความรู้สึกเดียวกันในใจ เจ้าไม่ต้องการที่จะตรวจสอบรายละเอียดของมันเหรอจิงหงเฉินจ้องไปที่หัวยูเฮาอย่างขบขัน หัวยูเฮาหัวเราะและพูดว่าข้าเชื่อใจท่านถ้าตอนนี้ท่านยังจะพยายามหลอกข้าหรือเล่นเกมกับข้าแสดงว่าท่านไม่ใช่ผู้นำสาราคุณธรรมอันเลื่องชื่อข้าพูดถูกไหม จิงหงเฉินบ่นอย่างเย็นชาและพูดว่าเมื่อวานเจ้าไม่คิดเช่นนั้นเหรอเจ้ารู้ไหมว่าข้าทำยากแค่ไหนที่จะโน้มน้าวองค์รัชทายาทสำหรับทรัพยากรมากมายเช่นนี้ หัวยูเฮาหัวเราะและพูดว่าแต่ท่านก็ทำให้เขาเชื่อในท้ายที่สุดใช่ไหมท่านอยู่ใต้ชายคนหนึ่งและเหนือคนอื่นทุกคนอยู่แล้ว จิงหงเฉินหัวเราะไปพร้อมกับเขาและตบไหล่ที่หัวยูเฮาเขาถอนหายใจและพูดว่าถ้าเจ้าเป็นลูกศิษย์ของข้าก็ดีสินะไปเถอะข้าจะไปส่งพวกเจ้าฟ่านหยูและเหอไคโถไม่รู้ว่าจิงหงเฉินพูดอะไรกับหัวยูเฮาจิงหงเฉินเป็นผู้นำอาจารย์หลายคนจากโรงเรียนวิศวกรรมตะวันจันทรา และเปิดตัวเครื่องมือวิญญาณแบบบินได้ พวกเขาพาหัวยูเฮาและคนอื่นๆขณะที่ทุกคนทะยานขึ้นไปบนท้องฟ้าและบินไปทางทิศตะวันออกนักเรียนจากโรงเรียนซือไรเคอร์ต่างกระตือรือร้นและตื่นเต้นขณะเดินทางในที่สุดพวกเขาก็ได้กลับบ้านที่โรงเรียนซือไรเคอร์ความระมัดระวังและความรอบคอบที่พวกเขามีในโรงเรียนวิศวกรรมตะวันจันทราไม่ใช่เรื่องง่ายแต่การศึกษา2 ปีนี้ได้เปิดเผยแนวคิดและหลักการขั้นสูงสุดเกี่ยวกับการสร้างเครื่องมือวิญญาณนักเรียนทุกคนได้ประโยชน์จากประสบการณ์นี้ไปมากแต่สิ่งที่พวกเขาสนใจและเรียนรู้มากเพียงใดนั้นขึ้นอยู่กับความพยายามของพวกเขาจิงหงเฉินไม่ได้พูดอะไรมากระหว่างทางและพวกเขาแค่ส่งเครื่องมือวิญญาณประเภทบินไปอย่างเงียบๆหัวยูเฮาตรวจสอบรายละเอียดภายในแหวนพลอยแสงดาวอย่างเงียบๆเขาอธิบายได้เพียงสิ่งที่เขาเห็นเป็นประกายและเวียนหัวความจริงก็คือเขาไม่ได้คาดหวังว่าจิงหงเฉินจะตกลงได้ในท้ายที่สุดกลไกอัตโนมัติของหน้าไม้จูเก๋อนั้นดีแต่ก็ไม่คุ้มแม้แต่ 20% ของวัสดุล้ำค่าเหล่านี้และหัวยูเฮาก็พอใจกับมันมากพอของสะสมของเขาถ้าจิงหงเฉินไม่ได้ตามหาเขาในวันนี้เขาจะตามหาจิงหงเฉินอยู่ดีเพื่อยอมรับข้อเสนอของเขา เขาไม่คาดคิดว่าจะได้รับเซอร์ไพรส์ที่น่ายินดีเช่นนี้อย่างไรก็ตามหัวยูเฮารู้สึกกังวลเล็กน้อยเกี่ยวกับความเอื้ออาทรของจิงหงเฉิน หลังจากผ่านไปหลายชั่วโมงจิงหงเฉินก็พาพวกเขาไปยังจุดที่ทั้งสองฝ่ายตกลงกันไว้นานแล้วจิงหงเฉินนำกลุ่มลงไปที่พื้นผู้คนจากโรงเรียนซือไหลเคอร์อยู่ที่นั่นแล้วในอีกด้านหนึ่ง คนที่ออกมาข้างหน้าเมื่อเสร็จสิ้นการแลกเปลี่ยนคือหยานเซาเซอร์จากคณะวิญญาณยุทธการต่อสู้ของโรงเรียนซือไหลเคอร์พร้อมด้วยเซียนลินเอ๋อจากคณะวิศวกรรมวิญญาณของโรงเรียนซือไหลเคอร์ผู้อำนวยการทั้งสองเป็นบุคคลที่มีชื่อเสียงและการปรากฏตัวของพวกเขาแสดงให้เห็นว่าพวกเขาให้ความสำคัญกับการแลกเปลี่ยนนี้มากเพียงใด อย่างไรก็ตามพวกเขาเป็นเพียงสองคนที่อยู่ที่นี่ คนอื่นๆที่อยู่เบื้องหลังพวกเขาคือนักเรียนแลกเปลี่ยนจากโรงเรียนวิศวกรรมตะวันจันทรา เซียวหงเฉินและเหมยหงเฉินไม่ได้ดูแตกต่างไปจากเดิมมากนักในที่สุดพวกเขาก็โตแล้วก่อนที่โครงการแลกเปลี่ยนจะเริ่มขึ้นอย่างไรก็ตามหัวยูเฮายังอยู่ในช่วงวัยรุ่นของเขาพี่น้องสองคนดูสงบและมั่นคงมากขึ้นและพวกเขาจ้องไปที่หัวยูเฮาทันทีที่เขาปรากฏตัวหัวยูเฮามีรอยยิ้มจางๆบนใบหน้าของเขาและเขาก็ดูเป็นกันเองและไม่แยแสเช่นเคย เจอกันอีกแล้วท่านผู้นำหงเฉินหยานเซาเซอร์ก้าวไปข้างหน้าด้วยรอยยิ้มที่สดใส บนใบหน้าของเขาแม้ว่าเขาจะคุยกับจิงหงเฉินเขาก็มองหัวยูเฮา รูปร่างของหัวยูเฮาเปลี่ยนไปเล็กน้อยและแม้แต่รัศมีของเขาก็แตกต่างไปจากเดิมมากแต่หยานเซาเซอร์จะจำคนผิดไม่ได้อย่างแน่นอนท่าทางของเขาดูเหม่อลอยมากขึ้นและดวงตาของเขาก็ดูธรรมดาและไร้ความปราณีมากขึ้นไอ้หนุ่มคนนี้พัฒนาขึ้นมาก การแสดงออกของเซียนลินเอ๋อนั้นอบอุ่นกว่าของหยานเซาเซอร์มาก เธอเข้าใจถึงผลงานที่หัวยูเฮามอบให้กับโรงเรียนซือไดเคอร์ในช่วง2 ปีนี้กว่าหยานเซาเซอร์เธอสามารถพูดได้ด้วยซ้ำว่าหัวยูเฮาทำให้การพัฒนาของคณะวิศวกรรมวิญญาณของโรงเรียนซือไดเคอร์ก้าวหน้ามากกว่าพันปีจิงหงเฉินไม่เคยรู้มาก่อนว่าหัวยูเฮาได้ปรับแต่งภาพร่างเครื่องมือวิญญาณของโรงเรียนวิศวกรรมตะวันจันทราให้สมบูรณ์แบบโดยใช้พลังทางจิตวิญญาณของเขาและส่งพวกเขาไปยังคณะวิศวกรรมวิญญาณเพื่อการวิจัยและการผลิตคณะวิศวกรรมวิญญาณได้รับการพัฒนาอย่างก้าวกระโดดในช่วง2 ปีที่ผ่านมาและหัวยูเฮาถือได้ว่าเป็นวีรบุรุษของโรงเรียนซือไดเคอร์ ท่านผู้อำนวยการหยานความเย้ายวนใจของท่านเหมือนเดิมนะจิงหงเฉินยิ้มขณะที่เขาก้าวไปข้างหน้าเพื่อจับมือกับหยานเซาเซอร์และเซียนหลินเอ๋อผู้อำนวยการเจ้าเล่ห์สองคนต่างยิ้มแย้มแจ่มใส และคนที่ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นย่อมคิดว่าพวกเขาเป็นเพื่อนที่ดีที่สุดหยานเซาเซอร์ยิ้มและพูดว่าข้าได้นำลูกหลานของท่านกลับมาอย่างปลอดภัยท่านผู้นำสาราพวกเขาพัฒนาขึ้นมากในช่วง2 ปีที่ผ่านมาพวกเขาฝึกฝนหนักและความปรารถนาที่จะเรียนรู้นั้นน่าประทับใจข้าพอใจมากและข้าหวังว่าเราจะมีโครงการแลกเปลี่ยนแบบนี้อีกในอนาคต จิงหัวเฉินหัวเราะคิกคักและกล่าวว่าเราสามารถพูดคุยเรื่องต่างๆเมื่อเรากลับไปและดูว่าโครงการแลกเปลี่ยนนี้จะกลายเป็นเรื่องปกติหรือไม่หากเป็นกรณีนี้ข้าแน่ใจว่ามันจะเป็นประโยชน์อย่างมากต่อการพัฒนาของสถาบันการศึกษาของเราทั้งสอง แล้วเราจะรอข่าวดีจากท่านหยานเซาเซอร์ปล่อยมือของจิงหงเฉินและทั้งสองคนก็ทักทายกันด้วยรอยยิ้มบนใบหน้าของพวกเขาก่อนที่จะชี้ไปที่นักเรียนของตนฟ่านหยูรีบพาหัวยูเฮาและคนอื่นๆที่อยู่เบื้องหลังผู้อำนวยการทั้งสองเซียวหงเฉินและเหมยหงเฉินและคนอื่นๆทำตัวคล้ายๆกันและทุกคนก็เปลี่ยนตำแหน่ง มีเพียงนักเรียนเท่านั้นที่รู้ว่าพวกเขาเรียนรู้อะไรและได้อะไรจากการเรียนรู้แลกเปลี่ยนมากกว่า2 ปีในขณะนี้โครงการแลกเปลี่ยนได้เสร็จสิ้นลงในที่สุดข้าขอตัวก่อนจิงหงเฉินไม่ต้องการอยู่อีกต่อไปและเขาก็ทักทายผู้อำนวยการทั้งสองอีกครั้งก่อนที่เขาจะเปิดตัวเครื่องมือวิญญาณแบบบินได้พร้อมกับลูกศิษย์ของเขาและพวกเขาทั้งหมดก็ทะยานขึ้นไปบนท้องฟ้าเหนือเมืองและไกลออกไป พวกเขาไม่กลัวที่จะดึงดูดความสนใจของผู้อื่นหยานเซาเซอร์มองดูพวกเขาหายไปเหนือขอบฟ้าก่อนที่เขาจะถอนสายตาออกเขาสำรวจนักเรียนที่เพิ่งเสร็จสิ้นโครงการแลกเปลี่ยนและกล่าวว่า ยินดีต้อนรับกลับบ้านเด็กๆมันเป็นเพียงประโยคง่ายๆแต่นักเรียนจากคณะวิศวกรรมวิญญาณรู้สึกได้ถึงความอบอุ่นในหัวใจ และดวงตาของทุกคนก็เริ่มบวมขึ้นด้วยน้ำตาใช่ได้เวลากลับบ้านแล้วหัวยูเฮาเข้ามาใกล้หยานเซาเซอร์และกระซิบเขาว่าข้ามีบางอย่างที่จะบอกท่านผู้อำนวยการหยาน อะไร ในแง่ของความอาวุโสพวกเขาทั้งคู่เป็นศิษย์ของผู้อาวุโสมู่และหัวยูเฮาก็สามารถถูกมองว่าเป็นน้องชายคนเล็กของเขาได้นอกจากนี้หัวยูเฮาได้ผ่านงานหนักมากและได้เสียเลือดและเหงื่อมากมายแก่สถาบันการศึกษาในช่วง2 ปีที่ผ่านมาหยานเซาเซอร์ตระหนักดีถึงจำนวนทรัพยากรอันล้ำค่าและสิ่งที่หัวยูเฮาได้ส่งกลับมาที่โรงเรียนซือไรเคอร์ พาทุกคนไปทานอาหารที่โรงแรมที่นั่นก่อนฟ่านหยูเราไม่รีบร้อนเหมือนจิงหงเฉินและเราก็สามารถออกเดินทางได้หลังจากที่ทุกคนทานอาหารเสร็จแล้วตกลงตอนนี้ฟ่านหยูเป็นรองผู้อำนวยการวิศวกรรมวิญญาณและเขาก็เป็นสมาชิกของศาลาเทพสมุทรด้วยฐานะของเขาแตกต่างจากเมื่อก่อนมากหลังจากที่ทุกคนจากไปและเหลือเพียงหยานเซาเซอร์และเซียนลินเอ๋อเท่านั้นหยานเซาเซอร์กล่าวอย่างเป็นกันเองว่าตอนนี้เจ้าสามารถพูดได้แล้วอยู่เฮา คลื่นวิญญาณอ่อนโยนปรากฏขึ้นและหยานเซาเซอร์ไม่ได้ทำอะไรเลยเป็นชั้นของพลังทางจิตวิญญาณที่ตาเปล่าไม่สามารถตรวจพบได้มันได้ห่อหุ้มทั้ง3คนไว้แม้ว่าจะมีคนข้างๆพวกเขาบุคคลนั้นก็จะไม่ได้ยินการสนทนาของพวกเขา เขาเป็นอัครพรหมยุทธ์หลังจากทั้งหมดหัวอยู่เฮาเป็นวิญญาจารย์ประเภทพลังจิตวิญญาณและเขารู้ดีว่าแม้ว่าเขาจะไม่สามารถจัดการพลังทางจิตวิญญาณของเขาได้อย่างแม่นยำเท่ากับผู้อำนวยการหยานทำได้ ผู้อำนวยการหยานท่านผู้อำนวยการเซียนเป็นแบบนี้ข้าคิดว่าท่านผู้นำสาราคุณธรรมอันเลื่องชื่ออาจมีเจตนาร้ายต่อเราและพวกเขาอาจโจมตีเราระหว่างทางกลับ อะไรนะจิงหงเฉินไม่มีความละอายเลยเหรอเซียนลินเอ๋อถามด้วยความสงสัย หมอยูเฮากล่าวว่าเขามีความทะเยอทะยานมากเกินไปข้าขายแบบให้เขาระหว่างทางกลับและขอราคาที่สูงเกินไปข้าขอแลกโลหะล้ำค่ามากมายจากเขาและดูเหมือนเขาจะไม่เต็มใจมากในตอนนั้นอย่างไรก็ตามเขายังคงตกลงก่อนที่เราจะจากไปเราไม่ได้เจรจาอะไรเพิ่มเติมข้าคิดว่าเขาอาจต้องการซุ่มโจมตีข้าระหว่างทางกลับเพื่อเอาของเหล่านั้นกลับคืนไป หยานเซาเซอร์ถามด้วยความสงสัยว่าเจ้าเอาที่เขามามากเท่าไหร่เขาเป็นผู้นำสาราคุณธรรมอันเลื่องชื่อและเขาไม่มีความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่เลยเหรอนอกจากนี้แบบที่เจ้าขายให้เขาคืออะไร หัวอยู่เฮากระตุกและกระซิบบางอย่างและการแสดงออกของหยานเซาเซอร์และเซียนลินเอ๋อก็แปลกขึ้นทันที หยานเซาเซอร์หัวเราะและพูดว่าเจ้ากลายเป็นคนชั่วร้ายมากขึ้นเรื่อยๆชายหนุ่มเกิดอะไรขึ้นถ้าเจ้าทำให้เขาโกรธมากจนเขาตัดสินใจที่จะลงมือทำมาให้ข้าดูการเก็บเกี่ยวของเจ้าหน่อย หัวยูเฮาหยิบแหวนพลอยแสงดาวออกมาไว้บนมิ้วของเขา เขาไม่ได้ให้หยานเซาเซอร์แต่ส่งให้เซียนหลินเอ๋อแทนเพราะเซียนหลินเอ๋อคุ้นเคยกับโลหะมีค่าที่ใช้ในการสร้างเครื่องมือวิญญาณมากกว่า เซียนลินเอ๋อหยิบแหวนขึ้นมาและตรวจดูรายละเอียดด้วยพลังวิญญาณของเธอสั้นๆใบหน้าของเธอดูประหลาดใจและเธอก็จ้องไปที่หัวยูเฮาด้วยดวงตาที่ไม่เชื่อ เจ้าไม่ได้ล้างโกดังลับของศาลาคุณธรรมอันเลื่องชื่อมาใช่ไหมหยูเฮานี่มันน่าเกินไปแล้วโอ้พระเจ้ามูลค่าของสิ่งของเหล่านี้แทบจะคำนวณด้วยเงินไม่ได้ไม่น่าแปลกใจที่เจ้าคิดว่าพวกเขาต้องการโจมตีเจ้าถ้าข้าอยู่อีกฝ่ายหนึ่งแม้ว่าข้าอาจจะไม่สามารถต้านทานการต่อสู้กับเจ้าได้ข้าก็จะทำให้ข้าดูบ้างหยานเซาเซอร์หยิบแหวนจากมือของเซียนลินเอ๋อแม้ว่าเขาจะไม่ค่อยรู้เรื่องโลหะที่มีค่ามากนักแต่เขาก็ยังมีความสามารถในการรับรู้บางสิ่งได้เขาใส่พลังวิญญาณของเขาเข้าไปในวงแหวนและสัมผัสได้ถึงพลังงานที่หนาแน่นและปริมาณแสงที่มหาศาลในทันที ทำได้ดีมากหยานเซาเซอร์มอบแหวนคืนให้กับหัวยูเฮาและเขาไม่สามารถซ่อนรอยยิ้มบนใบหน้าของเขาได้อีกต่อไป ข้าแทบรอไม่ไหวที่จะได้รู้ว่าใบหน้าของผู้นำสาราจะเป็นอย่างไรเมื่อเขาต้องการใช้การออกแบบของเจ้าสิ่งประดิษฐ์สิ่งของต่างๆฮ่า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 เซียนลินเอ๋อตะคอกหยุดหัวเราะตอนนี้สิ่งที่สำคัญที่สุดคือการดูแลเด็กๆกลับบ้านอย่างปลอดภัยไม่เป็นไรถ้าจิงหัวเฉินไม่ทำอะไรเลยแต่เมื่อเขาทำแล้วมันจะเป็นการโจมตีที่หนักหน่วงและการดำเนินการที่เขาจะดำเนินการก็ต่อเมื่อเขามั่นใจในความสำเร็จเท่านั้นในเวลานั้นเป้าหมายของเขาอาจไม่ใช่แค่อยู่เฮ้าเท่านั้นมันอาจจะรวมถึงเราสองคนด้วยและเขาอาจจะทำให้แน่ใจว่าเราจะไม่กลับไปที่โรงเรียนซือไดเคอร์นี่จะเป็นข่าวดีสำหรับจักรวรรดิตะวันจันทรา หยานเซาเซอร์ยิ้มอย่างชัดแจ้งและกล่าวว่าไม่ว่าเขาจะมีความสามารถที่จะทำเช่นนั้นได้หรือไม่นั้นต้องรอดูกันต่อไปเจ้ามีข้อเสนอแนะอะไรไหมอยู่เฮ้า บุคคลที่มีสถานะแบบหยานเซาเซอร์จากสถาบันการศึกษาอื่นจะไม่แสวงหาความคิดเห็นของนักเรียนด้วยวิธีนี้วิธีที่เขาใช้ถ้อยคำในทางปฏิบัติหมายความว่าหัวยูเฮาถูกยกขึ้นสู่ฐานะเกือบจะเหมือนกับตัวเขาเองเขาพยายามเรียกร้องความคิดเห็นของหัวยูเฮาและนี่ไม่ใช่แค่การถามคำถาม หัวยูเฮาครุ่นคิดชั่วครู่และพูดว่าข้าคิดว่าเราควรแยกกันข้าคือเป้าหมายของพวกเขาและท่านสองคนอาจเป็นเป้าหมายของพวกเขาด้วยซึ่งหมายความว่าทุกสิ่งที่พวกเขาทำจะถูกกำหนดเป้าหมายมาที่เราและพวกเขาจำเป็นจะต้องกำจัดเราด้วยการโจมตีเพียงครั้งเดียวดังนั้นข้าสงสัยว่าพวกเขาจะแยกจากกันสุดท้ายแล้วคนอื่นๆก็ไม่ได้มีความหมายอะไรกับพวกเขามากนักถ้าเราแยกทางกันทีมของเราจะมี3คนและเราจะคล่องตัวมากกว่าเดิมมากถ้าเราเดินทางไปกับนักเรียนคนอื่นๆเราต้องระวังพวกเขาและปกป้องพวกเขาซึ่งอาจทำให้เราตกอยู่ในอันตรายมากขึ้น หยานเซาเซอร์พยักหน้าและกล่าวว่าเอาละเราจะทำตามความคิดของเจ้าเราตระหนักดีถึงทุกสิ่งที่เจ้าทำเพื่อสถาบันการศึกษาอยู่เฮ้าเซียนลินเอ๋อยกหัวข้อนี้ไปที่ศาลาเทพสมุทรและผู้อาวุโสทั้งหมดได้อนุมัติให้เจ้านั่งในศาลาเทพสมุทรแม้ว่าเจ้าจะมีที่นั่งสุดท้ายแต่เจ้าเป็นสมาชิกที่อายุน้อยที่สุดของศาลาเทพสมุทรในประวัติศาสตร์หัวอยู่เฮ้าผงะเขาไม่เคยคาดหวังว่าสถานศึกษาจะพร้อมเพรียงกันและมอบความรุ่งโรจน์เช่นนี้ให้กับเขา ผู้อำนวยการหยานคือข้าหยานเซาเซอร์ตบไหล่เขาและพูดว่าต่อจากนี้ไปเจ้าสามารถเรียกข้าว่าพี่ชายได้เราไม่สามารถผสมผสานลำดับชั้นได้มิฉะนั้นจิตวิญญาณของอาจารย์ของเราในชีวิตหลังความตายจะไม่ยกโทษให้ข้ามันคนเหนื่อยและเหนื่อยมากสำหรับเจ้าในช่วง2 ปีที่ผ่านมานี้หัวอยู่เฮ้าส่ายหัวอย่างแรงแต่เขาไม่สามารถซ่อนความตื่นเต้นบนใบหน้าของเขาได้ศาลาเทพสมุทรนั่นคือศาลาเทพสมุทรเขาไม่เคยคิดว่าจะเข้าไปในศาลาเทพสมุทรในความฝันอันสุดแสงสวยงามจะถึงเร็วขนาดนี้ความจริงก็คือเมื่อผู้อาวุโสของศาลาเทพสมุทรกำลังคุยกันถึงประเด็นเรื่องการขออนุญาตให้หัวอยู่เฮ้าเข้าไปในศาลาเทพสมุทรไม่มีใครตั้งคำถามถึงการตัดสินใจแม้ว่าหัวอยู่เฮ้าจะอายุเพียง17 ปีก็ตาม การเข้าสู่ศาลาเทพสมุทรของหัวอยู่เฮ้าไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับผู้อาวุโสโม่สิ่งที่เกิดขึ้นเนื่องจากการที่เขามีส่วนร่วมในสถาบันการศึกษาและเขาก็ได้รับรางวัลตามนั้น 1,376 ภาพร่างนี่คือผลงานของหัวยูเฮาที่มีต่อสถาบันการศึกษานี่หมายความว่าเขาได้ส่งภาพร่างให้สถาบันการศึกษาเพื่อสร้างเครื่องมือวิญญาณที่แตกต่างกัน 1,376 ชิ้นภาพร่างเหล่านี้ทำให้คณะวิศวกรรมวิญญาณได้รับการส่งเสริมอย่างมากโรงเรียนซือไหลเคอร์ไม่ได้ขาดแคลนเงินปัจจัยจำกัดที่สำคัญที่สุดสำหรับ3อาณาจักรพื้นเมืองของทวีปโต้หลัวในการพัฒนาเครื่องมือวิญญาณคือการขาดโลหะมีค่าสถานการณ์ของโรงเรียนซือไหลเคอร์ในด้านนี้ค่อนข้างดีกว่าและเหตุผลหนึ่งเป็นเพราะว่าอำนาจทางการเงินของพวกเขาในขณะที่อีกสาเหตุหนึ่งเป็นเพราะโครงสร้างภายในของโรงเรียนซือไหลเคอร์ เหตุการณ์จะเป็นอย่างไรโปรดติดตามได้ในคลิปหน้านะครับเป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับวันนี้ใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับเพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาดเวลาที่ผมลงคลิปใหม่ๆแล้วพบกันใหม่สวัสดีครับ